สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ I am PopZilLa นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Efootball 2022 เวอร์ชัน 1.0.0 นะครับโดยเวอร์ชันนี้ก็จะมีอะไรเพิ่มเข้ามาเยอะแยะพอสมควรครับแต่ที่น่าสนใจนะว่าจะเป็นลูก Stunning นะครับหรือลูกง้างยิงง้างส่งนั่นเองนะฮะโดย ลูกนี้กดไม่ยากนะฮะ และสามารถใช้ได้จริงนะครับวิธีการกดก็คือกดปุ่มวิ่งพร้อมกับปุ่มยิงหรือปุ่มส่งนะครับนี่นะครับมันจะเป็นหลอดสีม่วงขึ้นมาแทนนะฮะ นี่นะครับประมาณนี้นะฮะ โดยข้อดีของมันก็คือลูกจะได้ความรุนแรงกว่าครับแต่ข้อเสียก็คือชาร์จนานกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูการส่งครับ นี่นะนี่คือส่งธรรมดานะฮะ ส่วน stunning นะครับเห็นไหมการเดินทางของลูกก็จะเร็วกว่านะถ้าเราส่ง stunning นะครับstunning ไหมฮะ ส่งธรรมดาครับเห็นไหมการเดินทางก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะฮะและการ ใช้เวลาในการเปิดก็จะนานกว่านะครับสำหรับลูก stunning นะฮะ เห็นไหม ยิงธรรมดาครับยิงธรรมดา กดปุ๊บก็จะยิงปั๊บเลยนะครับ ดู stunning นะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหม ลูกมันก็จะแรงกว่าพอสมควรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามทั้งทาง Facebook และทาง YouTube ไว้นะครับผมก็ถ้ามีคลิปอะไรดีๆหรือมีเทคนิคอะไรใหม่ๆก็จะมานำเสนอให้นะครับผม ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้นะฮะก็ขอบคุณและสวัสดีครับ